กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันเพ็ญชิสา หงษ์อุปถัมภ์ชัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ประเด็นที่ดิฉันต้องการหยิบยกขึ้นมาหารือในวันนี้ เป็นเรื่องสำคัญค่ะ ที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก และมีประชาชนจำนวนมากสอบถามมายังดิฉันว่า ขบวนการพิจารณาวินิจฉัยคุณสมบัติของนางสาวแพทองธารชินวัตร จะเป็นไปอย่างถูกต้องและเที่ยงธรรมหรือไม่ เพราะเนื่องจากในขณะนี้ตามสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลหรือทีวี ได้เผยแพร่บทสัมภาษณ์ของนักวิชาการท่านหนึ่ง ว่าผลการลงมติของศาลรัฐธรรมนูญในคดีของนางสาวแพทองธารชินวัตร ที่จะมีในการพิจารณาวันที่ 29 สิงหาคมนี้ โอกาสที่จะไม่รอด 99% ส่วนอีก 1% ถ้าจะรอดก็หมายถึงศาลรัฐธรรมนูญได้รับข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ท่านประธานคะ การพูดชี้นำเช่นนี้ เห็นได้ชัดว่าผู้ปล่อยข่าว ต้องการกดดันให้ศาลตัดสินคดีไปในทางร้ายต่อนางสาวแพทองธารชินวัตร ผู้ให้สัมภาษณ์ต้องการชี้นำการตัดสินของศาลในเรื่องที่เกี่ยวกับคดี ที่ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณา ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาล ทำให้ศาลไม่สามารถพิจารณาได้อย่างเป็นอิสระ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไร ก็อาจทำให้ศาลเสื่อมเสียเกียรติ และความเชื่อถือได้ ทั้งที่จริงแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญทำหน้าที่ผู้พิทักษ์ความศักดิ์สิทธิ์ของรัฐธรรมนูญ เพื่อประโยชน์ของชาวไทยทุกคนอย่างตรงไปตรงมา ท่านประธานคะ การปล่อยข่าวเท็จเช่นนี้ทำให้ประชาชนจำนวนหนึ่งมีความกังวล ถึงความเป็นธรรมจากกระบวนการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ อาจกระทบกระเทือนต่อความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนที่มีต่อกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบก็เป็นได้ ดิฉันจึงอยากจะสื่อไปถึงพี่น้องประชาชนที่ได้รับข่าวสารเหล่านั้น จงโปรดใช้วิจารณญาณและฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ช่วยดูแลและตรวจสอบข้อมูลข่าวสารที่ไม่เป็นความจริงเหล่านี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านประธาน